อันนี้พร้อมกันเด้
อันใด
กับเนื้อเยื่อ เสื่องพร้อมกันเป็นหยังคือยังออกสีไวแท้
อันนี้เพาะเม็ดบ่นี่
เพาะเม็ดคือกัน
พันธุ์หยังแม่ พันธุ์หยัง
เฮ้ย ใครสิไปฮู้จัก
เอ๊ะ พันธุ์นี้ก็หน่วยแดง
พันธุ์หยังบ่แล้ว
เอา สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้มาหาแม่ก้านทองคือเก่าล่ะ เพราะว่าคลิปก่อนโดนแล้วค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปัง เลยมาเบิ่งอินธผารัม
มารอบนี้
ของคุณแม่ว่ารอบนี้เป็นจังได มาอัปเดตว่าคุณภาพดีบ่ดี มาเบิ่งนำกัน เปิดรับแดดแล้วพี่น้อง อันนี้บ่ได้แก่เลยพี่น้อง มันหล่นซื่อๆ มันดกโพด ปลูกบ่ไสครับ ปลูกอยู่ข้างบ้านนี่ หลังบ้าน ข้างบ้าน บ่ไปไส เรียกว่าเฮือนแบบพอเพียง อันนี้ก็สิขายเดือนใดแม่นี่
โลละ 500
โลละ 500 เดือนหน้าบ่
จ้า
ที่ว่าเดือนหน้านี่เนาะ
จ้า เดือนหน้า
เดี๋ยวเบิ่งเนื้อก่อน นี่พี่น้อง ดิบๆ เด้อครับนี่
ช่อนี่ผสมรุ่นหมู่นี่
ใช่ครับ
เนี่ย เบิ่งเราบ่ทันได้นั่น
ก็ที่เราเขายังบ่ได้ขาย
เออ
ฟ้าวฟังเนาะ
นี่คันมันเป็นเขียวๆ สิแม่เด็ดออก ว่ามันจังเสีย
โอ้ย นี่ดอกผู้เฒ่าเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย บ่ไปไสมาไสดอก
อยู่นี่ล่ะ
อันเฮ็ดนี่อย่าเฮ็ดแนวมันฉีดยานี่ เพิ่นว่าเฮ็ดแนวอันบ่ฉีดยา แนวรักษาสุขภาพ เป็นเบาหวานก็มากินได้
โอ้ย กินมื้อหนึ่งหลายหน่วย
เพิ่น
ย่างพอก็กิน
เพิ่นครับ ครับ หน่วยงาม โอ้ พี่น้อง โอ้ สะออนนำ ไปละ อันเดือนพิกัด อันบ้านแบกครับ บ้านแบก ตำบลนาทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม พี่น้อง อยู่ข้างบ้านพี่น้อง มีประมาณ 20-30 ต้นหมดละ เอาเพิ่นแม่พาไปเบิ่งข้างหน้าไปล่ะ พาเดินไป อันอยู่หลังบ้านมาเบิ่งนี่ก่อน โอ้ย สะออนนำ พอ อันนี้ต้นเถิง
ลูกหลง หลงฤดูจังได๋
อันนี้ดอกตัวผู้พี่น้องหลงฤดู แต่ว่าปีนี้มันเป็นปีสับสนเนาะแม่เนาะ นี่กำลังพัฒนาอยู่ข้างบ้านนี่แหละ กำลังเอากงม่วงออก ปลูกต่อไปนำ มีตัวแนวพุ่นครับ กระท่อมก็มี กาตาซ่า หลังวันที่ 9 ผมจะเอาซ่ามาฝากแม่ก้านเนาะ ให้หลังวันที่ 9 ก่อนจะเอาซ่ามาฝากเด้ อันเลยวันที่ 9 ไปแล้ว ผมจังสิมาฝากได้ ตัวนี้ฝากบ่ได้ ย้านเขาจับ
กระท่อมละมุน
กระท่อมอยู่ข้างหน้าบ้านพี่น้องพุ่นน่ะ อยู่ทางลาดยาง เอา ตอนนี้ต้นอะโวคาโด เอา ไปเบิ่งอันมื้อนั้น มาเบิ่งผสมบาฮี บาฮีเนื้อเยื่อกันนะแม่ เป็นไง เปิดกันนะ เปิดอันเดียวก็พอดอก
เอาเปิดอันเดียวก็พอ
แม่น
เปิดตั้งคืนตั้งเปิดง่าย
ว่าเนื้อเยื่อนี่เป็นจังไดคุณภาพ โอ้
เนื้อเยื่อนี่สิสุกทีหลังเขา เพราะว่าเพิ่นผสมทีหลัง
โอ้ งามเลยครับแม่เนาะ คันก็เอิ้นบักทันกับบักทันสามรสแม่นบ่ โอ้โห สะออน เอาคุณแม่ลงนั่งข้างๆ กันนะ รีวิวกันนะ
โอ้ย นั่งบ่ได้ดอก หัวเข่าบ่ดี
หัวเข่าบ่ดี
เอาซ้ำนี่ก็เอา
ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ เอา
จ้า
มีอยู่สองหน่อพี่น้อง แต่หน่อบ่ขายเด้อพี่น้องเด้อ
สี่ต้นละสองหน่อ
มีอยู่สี่หน่อ แต่ว่าบ่ขาย เพิ่นว่าคุณแม่ว่าจะขยายพันธุ์ต่อ อันบักทันกับบักทันสามรสพี่น้อง เดือนหน้าเจอกันครับนี่ บาฮีเนื้อเยื่อครับ ก็ปลามาตามมาอีก ต้นพันธุ์ก็มีอยู่ล่ะ จักจะเถิกจะแม่มาซื้อเอาโลด เพาะพันธุ์ให้ผู้เฒ่าเฮ็ดไว้เด้อพี่น้อง งานผู้เฒ่า
อันนี้โคเนซี่นี่
โคเนซี่สีแดง เพิ่นว่ามันกลายพันธุ์มา เพิ่นว่ามันแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
ไก่ นี่ล่ะ ต้นนี้ล่ะ
มาเบิ่งพี่น้อง
เป็นนางเอกของสวนเลย
เพิ่นว่าเป็นนางเอกของสวน มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เป็นนางเอกของใครกินแล้ว บ่ผิดหวัง
โอ้ กินจนแหดคอพี่น้อง โอ้โห
บ่ผิดหวังนี่ ผู้ใดมานี่ติดใจ
อันนี้มันกลายพันธุ์นะพี่น้อง สงสัยผสมข้ามพันธุ์ระหว่าง
โคเนซี่
โคเนซี่ผสมกับบาฮี มันเลย โอ้ อลังการ จะได้พี่น้อง เดือนหน้าเจอกันพี่น้องนี่ การันตีความแซ่บ พุ้นน่ะ
หวานกรอบ
หวานกรอบ โอ้ย สะออน พุ้นน่ะ ตามครับ ตามมาเบิ่งอีก คุณแม่พามาชม อันหล่นอยู่พื้นบ่แม่นได้ปิดถิ่มเพิ่นว่า อันหล่นอยู่พื้นนี่ อย่าไปจ่มว่ามันเน่าเด้อพี่น้อง ผู้เฒ่าบ่เข้าใจว่ามาปิดซ้ำเฒ่า มันเป็นหน่วย แต่จะมาปิด พี่ อันนี้ซิมได้เด้บัดนี้ อันนี้สิซิมได้ โอ้ สิซิมให้เบิ่งอยู่พี่น้อง
ซิมเลย
โอ้ คุณแม่ เอาหน่วยจั่งใด เอาหน่วยนี้เนาะ
เออ น้องอยู่ต่ำๆ ล่ะ
นี่พี่น้อง
ซิมเลย
เดี๋ยวจะกัดเบิ่ง ฟังเสียงเลยพี่น้อง โอ้ โทษครับ อันนี้กินดิบครับนี่ครับ โคเนซี่ โลเท่าไรแม่วะเนี่ย
500
500 ครับ ปลอดภัยสารพิษครับ บ่มีฉีดยา เฮ็ดคุณภาพ รักษาสุขภาพ กินแล้วอายุยืน บ่เจ็บบ่ไข้ มาเด้อครับเด้อ พิกัดอยู่บ้านแบกนี่ละ ตำบลนาทอง อยู่ข้างทางนี่ละ
ถนนใหญ่
ติดถนนใหญ่เลยครับ ซิมก่อน แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
เหลืองไว้อุ๊บ
อันนี้เป็น
อันนี้แก่ก่อนหมู่ ผสมก่อนหมู่
อันนี้บาฮีสีเหลือง มันคือหน่วยยาวๆ แม่ มันเป็นกลายพันธุ์อยู่
กะบ่รู้ว่าเขาว่าเอามา อันนี้มันสิหน่วยคือเจ้าของเสียว่าซั่น
แม่นอ้วนๆ คือหรูอยู่
ปุอีปีอยู่ว่าซั่นนะ เออ ปุอีปีอยู่นี่สีเหลือง อันนี้ก็สิพุ่นละ ปลายเดือน
ปลายเดือนนี้เนาะ
ต้นเดือนหน้า
แต่ว่า อู้ หน่วยใหญ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย โลละ 500 ก็ได้ครับ หน่วยใหญ่ เบิ่งครับ เบิ่งฝ่ามือผมเนี่ย พุ่นน่ะ อันนี้ก็หวานเหมือนกัน พุ้น
หวานค่ะหวาน
จนงาสิหักพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
ย่านนะ ย่าน
ผู้เฒ่ามัดบ่เป็น
มันนั่น
ก็บ่เป็นหยังเนาะ มันหนักโพด
เออ มันหนัก
โอ้ อันนั้นก็เลยหวานนะแม่
หวาน หวานแล้ว
หวาน หวาน หวาน
เออ เริ่มเข้าแล้ว หวานแล้ว
แต่นี่ โอ้ย สะออนหน่วย
เนี่ย อันนี้ช่อที่สอง ช่อนั้นที่หนึ่ง
มันกลายพันธุ์มาเด้ ผมว่ามันได้หน่วยใหญ่หน่วยยาวเนาะ แต่กินแต่หน่วยป้อมๆ แม่นบ่ พุ้น เอาลองเบิ่งจักหน่วยกันแม่
ฮะ อยากซิมแม่นบ่
กับแม่น
เอาหน่วยมันจังสิแก่
เอาหน่วยยังเหลืองๆ โอ้ย มา ผมจะซิมเบิ่งก่อนนี่ เอาซิมก่อนเลยพี่น้อง ฟังเสียงเอาโลด
ซิมกับพอใจอย่างเดียว
โอ้ อันนี้ก็สุดยอดครับนี่
หวาน หวานจ้วยเนาะ หวานจ้วย
ยำโดนๆ แฮงหวาน
เออ
ยำไปหวานไป แต่ว่าติดฝาดให้มัน 100% ก็ติดฝาดอยู่ประมาณจัก 5% เนาะพี่น้อง พวกความแซ่บ
นิดเดียว
เพราะว่าถ้าได้แก่คักเด้
นี่ลูกใหญ่ๆ จังซี่แม่ว่ามันบ่สุกเด้นี่
เดี๋ยวก็สุกแล้วแม่ มันให้แก่พร้อมกันพุ่น
นี่
ป๊าด พี่น้องหน่วยใหญ่ แต่ว่ามันมีข้อเสียแมงวันทองเลยพี่น้อง แมงวันทองมากวนของเรา ผมเลยจะให้เราปิด ปิดก้นเลย
โดน
แมงวันทองมากวนมายังใส่ครับ มันสิร่วง ก็จะให้แม่คุณแม่ก้านปิดตูดเลย มันจังบ่ยังใส่ เป็นครับหน่วยๆ เบิ่งครับ เบิ่งเนื้อพี่น้อง
เชิญเด้อค่ะ เดี๋ยววันที่
วันที่ใด
กลางเดือนนี้ก็เปิดสวนเลย
อ้าว มามีแนะนำลูกค้าว่าจั่งใดให้มาซิมอยู่สวนบ่
ค่ะ เชิญเด้อค่ะ เชิญมาชิม บ่ซื้อบ่หาก็บ่เป็นหยัง มาชิม มาชมให้กำลังใจผู้เฒ่าเนี่ยค่ะ
ขอให้แวะมาหาเนาะ
ค่ะ มาหามาง่ายๆ ดอก บ้านแบกอะ
ครับ บ้านแบกครับ บ้านแบก ตำบลนาทอง
จากบ้านโคกสูงเนี่ย
ครับ อำเภอเชียงยืน
เลยโรงพยาบาลเชียงยืนลงมาเนี่ย ทางบ้านโคกสูง
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับเนาะ มาบริการ ตอนนี้เริ่มเปิดแล้วครับ เปิดไอ้
5-6 โลนี่ล่ะ อันระยะทางบ่ไกล
เอาหน่วยแดงก่อนบ่แม่ ขายหน่วยแดงก่อนบ่
จ้า หน่วยแดงนี่ หน่วยนี้ก็ตามๆ กันนี่
หน่วยนี้ตามกัน โอ้ นี่ก็โอสะออนมาได้พี่น้อง มาก่อนได้ก่อนได้นี่ ปวดหน่วยใหญ่ๆ พุ่น ปวดอะ ปวดหน่วยใหญ่ๆ แฮง เอาตามนั้นนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับคุณแม่ก้านทอง
มืดบ่
บ่ครับ พอบรรยากาศดีแม่
เป็นหยังสิ
เอา
ขอบคุณหลายๆ ตัวนี้ก็สีม่วงๆ ออกม่วงๆ
กำลังออกแล้วครับ
ซื้อคือกัน
เดือนหน้าเจอกันครับ มาปลายเดือนก็มาครับ สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง